<laughs> well, a very good evening to you as you join us for tonight's live game. unfortunately, our weather forecast is somewhat less than promising. we're told to expect intermittent spells of heavy rain, which might very well impact on the quality of the football later. <laughs> ว้าวประกันหลังของไปข้อครับผมผมองเขียวว่าครับมาที่เบนเดเวสพิชาตอนนี้โอ้โห,โห้เฟสซิ่งมาเลยครับเอาอยู่ครับเบนเดเวสเจ็บเสซิ่งหนักครับตอนนี้ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นโอ้โห้จ่ายยังได้อยู่ครับอานนท์ เจะต้องสังเกตเก่าครับเอ้ชอบใจติดยังโอ้เมืองทองม่ไงยังเอาอยู่ครับพี่ชาอาสักไก่สอนมาให้เบนเดวิสโอ้เบนเดวิสสู้ความแข็งเก่งไม่ไหวปกเก้าแจมมาเอาละเอาละเอาละ โดนเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยด้วโดนนะครับไม่บอลบอลเลยนะอานโดนยังไงเฮ้ยแมนนะใจแม่นตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแยงมาแยงมาโอ้โหอานนโดนยังไง ดูคัสโหูยิงโคตรแรงสมพรยังเอาอยู่ฮะค oh, oh, จังหวะนี้ <sparkling. S 1> ทำเกมสวยมากครับ <S <S ผ่านมาได้ <S 1> <S 1> จังหวะได้จังหวะจบพอดีครับแซดไปฮะับสมพรยังปัไดได้ครับจังหวะเต็มมัวครับอ๋อ <That 's S 2> เล่นเร็วเลยโยนไหมโย,ยนไหมไม่โยนฮะไาที่จักรกินจนะจักรกิจสิติพันธ์ มาให้พีรพัฒน์พีรพัฒน์ยังไงพีรพัฒน์ดูคัดมาให้กลางพีนนะ่รพัฒน์ฮะจากกีดเฮ้ยโ oh, <should> อ้อัดหน้าเลยบุกรัวโดนกดรัวว่ะโอ้โหโดนกดว่ะโอ้ยโดนกดโดนรัวเลยว่ะเกมนี้ แย่งไม่ได้เลยฮะสตอบบอลโคตรเก่งอ๋อฮอบจอนเรียวสวยด,ดีโอ้โหเพื่อนไม่ขึ้นเลยทีอ่อะไรที่อาร์มอนต้ตองสักครับโอ้โหล็อกไม่ผ่านม่ผ่านเฮ้ยยังไงต่นตรงกลางเดยอดครับไป

โด oh. นจน <Yeah. S 1> ได้ครับย<น> oh. ิงคมด้วยนะครับไม่จับด้วะจังหวะการทำเกมของเขาครับโยนมาจ่ายมาทำชิงตรงนี้โอ้โ oh. หเอาไม่อยู่ยังตีเสมอคือได้ครับไปเล่น <im itar> เกมบุกไปครับ yeah, อาโดนแจมาอะอะไรครับเนี่อยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยจะโดนแล้วเนี่ยเฮ้ยเล่อนอะไรกันครับไอสักไม่เอาล้วูมินบูมิน เก่งมากครับมามาจากกีครับมาได้จากกิสโอ้โดนข้าวตรงนี้ hey, ฟาวไปดิเริ่มเดือดน,นะครับเอ่นไว้อีกเฮ้ยเซฟต้องเซธมาเพื่อน <laughs> They've got to get it up the pitch. Who means? Oh, that did it. Play for a throw. He's about wide now. Oh, a brilliant interception. Oh. โอ้แพ้ครับอยู่นี่แพ้เกมแรกนะเอาอยู่นีครับขอตอมาได้ดีครับแพ้ครับเกมนี้เมืองทองแพ้นัดแรกครับของลูกค้ามันหล่นมาที่เดอะโผล่ขอผมมีแปะคะแนนเท่าเดิครับผมม่เจียดาย อาดาบี้บทที่หนึ่งครเราต้องการชนะเกมที่นั่ชิงเราต้องการชนะเกมดาบี้ต้องพิสูจน์ความกล้าหาญของเราเราต้องการสู้กับบุรีรัมแน่นอนครับผมผมันไม่ตัานเล็กน้อยเป็นสิ่งที่เราต้องการในตอนนี้